สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาที่ AutoPulse ช่องที่ทุ่มเทให้กับการนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีในรูปแบบที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่คลั่งไคล้เครื่องยนต์ ความเร็วหรือเทคโนโลยีการบินคุณมาถูกที่แล้วครับ วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกถึงหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดในโลก นั่นก็คือ Eurofighter Typhoon หนึ่งในอากาศยานที่แสดงถึงศักยภาพอันยิ่งใหญ่ของวิศวกรรมการบิน และได้รับการยอมรับในฐานะอากาศยานที่มีบทบาทสำคัญในภารกิจต่างๆทั่วโลก สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า Eurofighter Typhoon ได้รับการพัฒนาในหลากหลายด้านที่สำคัญ โดยเริ่มจากการติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจจับเป้าหมาย ทั้งในระยะใกล้และระยะไกลซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในสถานการณ์การต่อสู้ที่มีความซับซ้อน นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงระบบควบคุมการบินให้มีความยืดหยุ่นและตอบสนองต่อการใช้งานได้รวดเร็วขึ้น พร้อมทั้งการพัฒนาโครงสร้างที่ใช้วัสดุน้ำหนักเบาและทนทานเพื่อให้ตัวเครื่องบินมีความคล่องตัวสูงขึ้นในระหว่างการปฏิบัติภารกิจ แม้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรแต่ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับเทคโนโลยีที่ครบครันและศักยภาพการปฏิบัติการที่โดดเด่น ในแง่ของเครื่องยนต์ Eurofighter Typhoon ใช้ Eurojet อี เจ สองร้อย ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคู่ที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถผลิตแรงขับรวมได้ถึง สี่หมื่น ปอนด์ต่อคู่ทำให้เครื่องบินสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมคสองและมีอัตราเร่งที่เหมาะสำหรับการปฏิบัติการที่ต้องใช้ความเร็วสูงในเวลาอันสั้น แม้ว่าจะเป็นเครื่องบินรบที่ต้องการสมรรถนะสูง แต่การออกแบบที่ชาญฉลาดช่วยให้เครื่องบินมีความประหยัดเชื้อเพลิงที่ดี โดยเฉพาะในภารกิจระยะไกลที่ต้องการการทำงานที่ต่อเนื่อง ส่วนภายในห้องนักบิน Eurofighter Typhoon ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้นักบินสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ด้วยระบบ Head Up Display เอช ยู ดี รุ่นใหม่ที่แสดงข้อมูลสำคัญแบบเรียลไทม์ และจอสัมผัสที่ช่วยให้การควบคุมง่ายดายและแม่นยำขึ้น นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บอุปกรณ์ที่ได้รับการปรับแต่งเพื่อรองรับความต้องการในทุกภารกิจอย่างมีประสิทธิภาพ แม้ในสถานการณ์ที่ซับซ้อน ในแง่ขององค์การเชื่อมต่อและความบันเทิง Eurofighter Typhoon มีระบบการสื่อสารที่ล้ำสมัยซึ่งช่วยให้นักบินสามารถเชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมได้ตลอดเวลา และยังมีการติดตั้งระบบข้อมูลที่ช่วยให้การตัดสินใจในสนามรบทำได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว สิ่งที่ทำให้ Typhoon โดดเด่นยิ่งขึ้นคือระบบความปลอดภัยที่ทันสมัย เช่นระบบหลีกเลี่ยงการชนอัตโนมัติและระบบตรวจจับภัยคุกคามที่ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มั่นใจว่าภารกิจทุกครั้งสามารถดำเนินไปได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า Eurofighter Typhoon ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบแต่มันเป็นนวัตกรรมที่รวมเอาเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและศักยภาพในการปฏิบัติการที่ครบครัน สำหรับวันนี้ AutoPulse ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ หากคุณชื่นชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวเจ๋งๆครั้งหน้าแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ